สวัสดีครับ ผมอาทิซาวแอนไลท์มหาสารคามนะครับ รับประกอบ Power Amp รับโม Power Amp ตามงบนะครับ วันนี้ก็จะมา test นะครับกับมารีวิวนะครับตัว NPE C สองพันสอง นะครับ เป็น งานโมนะครับ อัปเกรดเป็น Class D นะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ พระอาจารย์ระบุเจาะจงเลยว่าเป็นรุ่นนี้นะ รุ่นท็อปเลยนะนะครับ รองรับ สอง โอห์มนะครับ สอง โอห์มก็คือข้างละ สี่ ดอกนะครับ มีระบบป้องกันสายลำโพงช็อตครบหมดเลยนะครับ ในตัวเดียวนะครับ ก็พระอาจารย์เอามาทำด้วยกัน สอง แท่นนะครับ สอง แท่นนะครับ เป็นสเปคเดียวกันทั้ง สอง แท่นเลยนะครับ ก็มี ชุดบอร์ดเป็น Class D ห้า เค SMD นะครับ เป็นตัวรับไฟสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ วี ดี ซี นะครับ แล้วก็มีชุดป้องกันลำโพงนะครับ ข้างละ สามสิบ แอมป์ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ทำงานอิสระหมดนะนะครับ โดยเราใช้กล่อง body เนี่ยของเดิมนะครับ ระบบแหล่งจ่ายยังเป็นของเดิม ไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงหรือภาคจ่ายไฟยังเป็นของเดิมอยู่นะนะครับ ระบบชุดหน้าก็ อ่าของเดิมมันเป็นสายแพรนะครับ เอาเป็นเสียบสายแพรมาโชว์เป็นไฟหน้าแท่นเฉยๆนะครับ แต่เราเอามาแปลงเป็นอ่าไฟโชว์กับไฟ on เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับอ่าแล้วก็หลังแท่นหลังแท่นก็มีแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็ ทำให้มันใช้งานได้กับ Class D เราให้เสียงมันดีแล้วก็ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ของเดิมมันอาจจะอ่ามี drop นะครับ drop อ่าเสียง ไฮไฮเสียงของ Class D ที่อ่าปรับปรุงแก้ไขระบบชุดนี้มานะครับ ให้มันเสียงดีนะครับ ก็โดน drop ไว้โดยชุดหลังแท่นนะครับ เราก็เลยแก้ไขอัปเกรดใหม่นะครับ ให้มันใช้งานควบคู่กันนะครับ อ่าโดยรวมแล้วแท่นนี้ก็ ทำไป ก็พอสมควรครับ พอสมควรแต่ก็รองรับข้างละสี่เลยนะครับ แท่นนี้นะรองรับข้างละสี่ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ได้เลยนะครับ สิบแปด ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ นะรองรับข้างละสี่เลยนะ นะครับ แต่ถ้าเกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย หรือแม่เหล็กสองก้อนอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเอาเล่นปกติเนี่ย สองถึงสาม ดอกประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมระบบภายในแท่นกันดีกว่าว่าอาจจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ต่างจากของเดิมเยอะไหมนะครับ เผื่อพี่ๆนะๆท่านไหนสนใจอยาก ส่งมาทำอยากทำบ้างนะครับ ผมก็มองมองว่าชุดโมดูลเดิมของเขาเนี่ยก็ อาจจะมีปัญหาบ่อยเนาะนะ ก็มันเป็น Class เอ บี นะครับ มันเป็น Class เอ บี เป็นระบบ ที อาร์ เนาะนะครับ ก็ความร้อนอาจจะมีนิดหน่อยแล้วก็ ไม่นิดหน่อยแหละ <laughs> อาจจะเยอะพอสมควรแหละอ่ะเอาเป็นว่าอาจจะมีความร้อนพอสมควรนะครับ ก็การโหลดการอะไรต่างๆ ก็เขาก็จะแนะนำโหลดประมาณข้างละสองอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ แต่ตัวใน Class D รองรับข้างละสี่แบบเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมระบบภายในกันสักครู่นะ นี่นะครับระบบภายในนะครับชุดพัดลมยังเป็นของเดิมนะครับเป็นพัดลมไฟบ้านเลยนะสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะครับ อ่า ระบายความร้อนได้เหลือๆอยู่แล้วนะครับข้างละตัวนะครับการเดินระบบสายต่างๆก็จะแก้ไขนิดหน่อยนะครับแก้ไขนิดหน่อยเอาตามที่มันสามารถตรวจเช็คได้ง่ายเนาะ ก็ออกจากภาคจ่ายไฟก็มาเข้าที่บอร์ดเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับคาปาใช้ชุดเดิมนะครับหกสิบสามโวลต์อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมโครนะครับจำนวนแปดลูกนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะนะครับตัวสีฟ้าๆตรงนู้นก็จะเป็นชุดป้องกันลำโพงตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับตัวนี้เป็นคลาส D นะครับ ห้า เค เอส เอ็ม ดี นะครับแกนดำนะครับผมมีระบบป้องกันสายลำโพงช็อตนะครับ ตัวนี้รองรับไฟได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเฟสตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะอ่ะ ประมาณนี้เลยชุดหลังแท่นก็ประมาณนี้นะครับ อ่าใช้งานอ่าสเตอริโอเนาะแยกซ้ายขวาอิสระนะครับผม อ่าด้านด้านหลังอ่ารบกวนลูกค้าไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปโยกสวิตช์อะไรเลยนะมันไม่มีผลนะครับเพราะว่าผมตัดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา on เครื่องแล้วก็มา test เสียงให้ฟังกันเนาะนะครับผ่านไฟตรงเลยโอเคเดี๋ยวเราขอขยับกล้องไปเป็น อ่าถ่ายตรงด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่พี่นานาแสงมันเข้าเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ด้วยนะครับไอตัวอะไรเนี่ย เอส ซี สองร้อยเนี่ยนะครับมันเป็นคอสสองทางแล้วก็แยกเบสแยกกลางแหลมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขับกลางแหลมให้ชมนะครับ ตอนนี้เสียงผมอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นหูเนาะนะครับเป็นเป็นหวัดนะครับไม่สบายนะครับแต่ งานก็ต้องเคลียร์ส่งนะครับผมอ่ะ มาฟังเสียงกันดีกว่าใช้ iPad ปล่อยสัญญาณเสียงเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเลือกซาวก่อนเด้อนะครับ เปิดเครื่องนะครับตอนนี้ต่อตรงนะเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้จะเป็นไฟ ไฟโชว์นะครับ แล้วก็จะมีไฟออนสีน้ำเงินนะครับผม อ่ะฟังเสียงนะ โอ้โหเล็งนิดเดียวนิดเดียวอะ โฆษณามาพอดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสลับมาเป็น channel ที่หนึ่งให้ฟังกันนะครับ สักครู่นะ อ่ะ ตอนนี้ channel ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกรอบเนาะนะครับ เมื่อกี้ test channel สองไปนะครับ เล็กนิดเดียวจริงๆครับพี่ๆนะนะ เอาอีกสักนิดนะ โอเคประมาณนี้ดีกว่า โคตรแรง ปิดเครื่องก็ตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โคตรแรงมาก มือสั่นเลย <laughs> ตัวนี้แก้ไขนะครับ อ่า ชุดหน้าแท่นด้วยนะครับ ให้เร่งติดมือนะครับ ก็มันอาจจะ อ่า อยู่ที่เราเร่งเกณฑ์คอร์สได้แหละนะครับ มันถึงจะได้เร่งนิดเดียวถึงแรงขนาดนั้นนะครับ จริงๆ ถ้า test เฉพาะ power เฉยๆ ก็แรงมากๆนะครับ พี่ๆนานานะ แรงมากนะครับสำหรับ อ่า รุ่น NPE C สองพันสอง ซึ่งโมอัปเกรดเป็น Class D รุ่นท็อปจากทางเรานะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับ เคลียร์ iPad ก่อน iPad ตอนนี้เริ่มรวนกดมั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคครับผม เคลียร์ iPad เรียบร้อยแล้วนะครับ แท่นนี้นะครับ น้ำเสียงนะครับ อ่า เป็น Class D นะครับ น้ำเสียงให้เสียงที่ใสสะอาดด้วยนะครับ ความร้อนต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมความร้อนก่อน เดี๋ยวขั้นตอนแรกถอดปลั๊กก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกถอดปลั๊กปุ๊บนะครับ มุมกล้องปั๊บ มา เช็คระบบความร้อนนะครับ โอ้โห ไม่มีอากาศ ไม่มีความร้อน ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ หม้อแปลงยังอุ่นกว่าเลยนะครับ ชุดหม้อแปลงยังอุ่นกว่านะครับ ตัวนี้ไม่มีความร้อนนะครับ เพราะว่าพัดลม สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป่าปุ๊บ ตัวนี้ก็เป่าปุ๊บไปแรงๆเลยนะฮะสำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหานะครับ power งานโมต่างๆนะครับ ก็สามารถสนใจสั่งทำกับผมได้นะครับ ซึ่งคิวให้มันทันปีใหม่ตอนนี้ก็ ผมว่า <laughs> น่าจะไม่ทันนะครับ น่าจะชนปีใหม่แล้วนะครับสำหรับหลายๆท่านที่สั่งจองเข้ามาแล้วก็มัดจำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งนะครับ แล้วก็เคลียร์ให้นะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบ นะครับธันวาคมนี้นะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะฮะก็จะเคลียร์ออกทุกท่านนะครับ แล้วก็จะเปิดรับออเดอร์ใหม่นะครับ หลังจาก ปีใหม่นะครับ หลังจากปีใหม่ถึงจะรับออเดอร์นะครับ อ่าใครสนใจอยากเอาไปใช้รับงานอยากเอาไปใช้ออกงานนะครับ ก็ สั่งมาได้นะครับ มีหลากหลายสเปคให้เลือกนะครับ Class D เริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย บาทเองนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เฉพาะ Class D นะครับ ไม่ไม่ใช่รวมเบ็ดเสร็จรวมทำนะ <laughs> ต้องแยกออกนะครับ เฉพาะ Class D นะครับ ตัว สองพันเก้าร้อย จะรองรับที่ สี่ โอห์มนะครับ หรือข้างละ สอง ดอกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปๆอย่างนี้ก็หลังไมค์มานะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดแล้วก็จะบอกสเปคให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ใครชื่นชอบน้ำเสียงเมื่อกี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเด้อนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าเสียงมันเข้ากล้องหรือเปล่า ตู้มันอยู่หน้ากล้องขนาดนี้นะครับ แสบหูแน่นอนพี่ๆนะนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่สบายด้วย มีงานขาวดำเข้ามาด้วยนะครับ จริงๆก็ว่าจะ test ตู้ใหญ่ให้ชมให้ฟังกันแหละนะครับ ตู้ใหญ่ผมเพิ่ง เอาลงมาจากรับงานสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ ก็เลย test ตู้มอนิเตอร์ให้ชมนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ test มอนิเตอร์มันเหลือๆอยู่แล้วครับ มันดอกแทบจะกระเด็นเลยแหละนะครับ มันแรงมากนะครับ ถ้า test กับ สิบแปด นิ้ว channel ละสองนี่อิ่มๆสบายสบายเลยแหละนะครับสามก็ยังสามก็ยังได้นะครับสบายสบายเลยนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ย หม้อแปลงของ เอ็น พี อี เนี่ยมันเป็นหม้ออ่าขดลวดเป็นทองแดงแท้นะครับ ก็ อ่าหลายๆท่านน่าจะทราบอยู่นะครับ เป็น รุ่นที่ยอดฮิตแล้วก็เป็นรุ่นที่ทนมากๆนะครับ ส่วนมากกำลังวัตต์มันมัน ไม่ไม่ค่อยสูงมากเนาะ ก็เลยจะชอบ peak เกินนะครับ บางท่านเอาไปขับ สิบแปด ครั้งละสองก็มัน ก็พังอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันก็พัง ส่วนเอามาลง class D ไปแล้วมันก็ไม่พัง แต่พยายามเลือกเกรดที่มันดีๆนะครับ ไม่ใช่เอา class D ตัว ห้าหกร้อย มาใส่แล้วก็จะเอาไปขับ สิบแปด มันก็ <laughs> มันก็ยากอยู่นะครับ ก็ราคากับคุณภาพก็ตีคู่กันมานะครับผม อ่า อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมก็ น่าจะไม่เอามา test ให้ฟังหรอกนะครับ ก็จะ test ให้มันปกติทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็จะแจ้งลูกค้าให้มารับของเอานะครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคเดียวกันนะครับทำคลิปก็เหมือนทำคลิปซ้ำครับ ส่วนมากลูกค้าถ้าถ้าเกิดเอามาโมนะครับ จะถ้าเป็นรุ่นซ้ำๆประมาณนี้ ผมอาจจะไม่ทำคลิปนะ นอกจากเป็นรุ่น อ่าที่เป็นรุ่น bridge หรือรุ่นเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ หรือเป็น class เอ บี ที่ อ่าลูกค้า อยากได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะทำคลิปให้ชมนะครับ อาจจะมีคลิปช้าบ้างนะครับ ก็มันค่อยไม่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะเทศกาลเนาะพี่ๆนาๆก็น่าจะเข้าใจนะครับผมอ่ะใครสนใจยังไงก็ อ่าโทรมาสอบถามได้เนาะนะครับ เบอร์โทรก็เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ คนที่ติดตามคนที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ส่วนลูกค้า หรือพี่ๆน้าๆที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรก ๆ เลยก็จะรู้ดีนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ เดี๋ยวพี่ๆน้าๆจะรำคาญผมนะครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พี่ๆน้าๆเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะใครชอบ power ของดีราคาถูกของแรงยังไงติดตามอาทิซาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีสินค้าราคาพิเศษมา ขายแบ่งปันให้สมาชิกได้ไปใช้งานในราคาถูกๆแน่นอนอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม